สวัสดีครับผม
สวัสดีครับท่าน ผม
ทักทายท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีด้วย
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนายประเสิรฐโต๊ะฮาดีครับ
ประเสิรฐนะครับ
โต๊ะฮาดี
อายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้อายุผมก็ยังไม่มากไม่มายหรอกประมาณก็18 59แล้ว
อ๋อ59แล้ว
ตอนนี้ยัง
69
69 69
ตัวเลขคาดเคลื่อนหน่อย
ตัวเลขคาดเคลื่อนนะ
คือ59นี่กินเอนไซม์มันย่นระยะลงมา
ตัวเลขคาดเคลื่อน
ตัวเลขคาดเคลื่อนจริงๆแล้ว60
คือว่า ผมก็มองดูผมก็ยังสาวว่ายังไม่แก่ยังแข็งแรง
ยังโอ้ยังแข็งแรง
หยุดลุยเรื่องนาทุกวันเนี่ย
เหรอ
ออกไปนาได้ทุกวันเลย
โอ้โห ขนาดนี้ยังแข็งแรงครับนะรุ่นเดียวกันหาตัวจับยากนะนี่
นี่ อยากบุคคลรุ่นผมนี่เขาไม่มีเหล้าเขาไม่ทำงานกันเหล้า
ก็นั่นนะดิ
ก็นั่งกินกาแฟกันเหล้านั่งกินน้ำชาเหล้า
เอาละวันนี้ก็อยากจะมาคุยเรื่องส่วนตัวนิดหนึ่งมาเจาะลึกประเด็นที่มีปัญหาสุขภาพอะไรอยู่ไหม
ครับ ครับผม ครับผม
ก่อนหน้านั้น
สุขภาพเราในผมนะก่อนหน้านี้ผมก็รู้สึกว่าดีไม่มีอะไรนะ
ครับ
ผมทานในเนี่ยเอนไซม์เนี่ยนะหมดไป3
ครับ
กล่อง
ครับ
ตอนแรกผมก็เป็นไอเนี่ยไอโรคไออะไรเนี่ยไอ เกาเนี่ย
ปวดไหม
มันปวดที่มันปวดตรงโทษอะมันปวดตรงข้อเท้าตรงเนี้ยนะแต่มันปวดตอนแรกๆผมยังไม่ได้ทานตอนนั้นนะมันปวด
ครับตอนคือก่อนกินเอนไซม์ป
ตอนนี้ผมก็
วดตามข้อตามเข่า
มันปวดตรงที่เดียวตอนแรกนะ
ครับ
ผมก็ปวดแล้วผมก็ไปฉีดยาตอนแรกนะยังไม่ได้ทานเอนไซม์นะนี่พูดเรื่องจริงไปโรงพยาบาลเปรี้ยวนี่แหละ
ครับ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  ครับ
แล้วก็อยู่มาผมก็เอาเอนไซม์ทานมาทานมาหมดไป3 กล่องมันก็หายไปเลยทุกวันนี้ก็ไม่มีอะไรเลย
อยากให้เดินให้ผมดูหน่อยว่าแข็งแรงขนาด
ลองดูที่ว่ากลับมาเป็นหนุ่มได้ยังไงโอ้โห แข็งแรงจริงๆด้วย
เมื่อสักครู่บอกว่าแบกเครื่องเอาเครื่องใส่บายผมดูนิดนึง ครับออกมาแล้วท่าน
เอาครับโอ้โหนี่ใส่สะพายเป้ ฉีดยาได้เลย แข็งแรงแข็งแรงกลับมาเป็นหนุ่มแล้วกลับมาเป็นหนุ่มแล้วโอ้โหนี่โอ้นี่แข็งแรงจริงๆด้วยนี่ลุยตอนเช้าเลย
โอ้เช้าออกลุยแล้ว
โอ้โหครับนี่จากเมื่อก่อนนี่เดินไม่ได้ปวดขา
ปวดขาปวดอะไรที่เป็นเนี่ยตอนนี้
เป็นเกาอ่ะ ครับ โอ้เดี๋ยวนี้นี่แข็งแรงครับหลังจากทานเจ้านี้ครับก็แข็งแรงแล้ว
มีปุ๋ยเนี่ยใส่แล้วสะพายเนี่ยมีตัวเนี่ยใส่ปุ๋ยสะพายบาแบกสบายเฉมเลย
ครับเอาละโอ้โหนี่ของจริงครับมา ของจริงของจริง <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ